บรรยากาศสนุกสนานที่เห็นอยู่นี้ คือผลงานการสร้างสรรค์กิจกรรมของเหล่าคุณครูที่บ้านเรียนชวนชื่น เน้นการใช้หลักบูรณาการการเรียนรู้ผ่านการเล่น เป็นหัวใจสำคัญในการถ่ายทอดความรู้ด้านทักษะวิชาการไปสู่กลุ่มเด็กพิเศษของที่นี่
เด็กพิเศษที่มาเรียนที่บ้านเรียนชวนชื่นนะคะ ก็จะเป็นเด็กพิเศษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็จะมีในลักษณะของออทิสติก แอล ดี ดาวน์ซินโดรม แล้วก็พัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้ออ่อนแรง อย่างเช่น ออทิสติก ก็จะมีพฤติกรรมแรกเข้าก็จะมีด้านอารมณ์ พฤติกรรมสังคม คือเป็นโดยรวมทั้งหมด ก็จะมีทั้งอารมณ์ก้าวร้าว การไม่พูด การไม่สนใจต่อสิ่งรอบข้าง การแยกตัวอยู่คนเดียว หรือว่าการแยกตัวโดยไม่เข้าสังคมกลุ่มเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพเด็กพิเศษในทุกๆด้าน ทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา ทีมคุณครูที่บ้านเรียนแห่งนี้ จึงได้คิดออกแบบกิจกรรม โดยผลัดเปลี่ยนหัวข้อใหม่ในทุกสัปดาห์ โดยมุ่งหวังที่จะใช้กิจกรรมกระตุ้นให้เด็กๆ เกิดความสนุกสนาน และกระตือรือร้นในการเรียนรู้ และสำหรับในสัปดาห์นี้ หัวข้อการเรียนรู้ของที่นี่คือเรื่องม้าน้ำในช่วงเช้า เด็กๆจะเข้าร่วมกิจกรรมเรียนรู้ทักษะวิชาการผ่านหัวข้อ ม้าน้ำ ในหลากหลายรูปแบบ แบ่งตามความแตกต่างของ เจ็ด ฐานกิจกรรม โดยหัวใจหลักสำคัญอยู่ที่การคิด ย้ำ ซ้ำ ทวน เพื่อสร้างการเรียนรู้ให้กับเด็กๆ
กิจกรรมในฐานของจับคู่ดูเหมือน แล้วก็จะสอดแทรกเข้าไปเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์
วสุได้ไหมคะลูกวสุโอ้โหหลายตัวเลยลูกโหเก่งจังเลย ไหนพี่มิ้งมาดูสิคะ ถูกต้องไหมคะ เรียงถูกไหมคะ น้องเรียงถูกไหมคะลูก เรียงถูกไหมคะ โอ้โห ครบทุกสีเลย เก่งมาก เก่งมากเลยค่ะ
ฐานที่สองก็จะเป็นฐานไทยซิฉันมีเท่าไหร่ ก็คือฝึกการคิดคำนวณ โดยคุณครูอาจจะหยิบเลขขึ้นมาสามเลข คือเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม ก็คือหยิบมาสักเลขหนึ่งคือเลขสาม แล้วก็ให้เด็กหยิบม้าน้ำขึ้นมาว่า ม้าน้ำจะต้องมีกี่ตัวนะ ถึงจะเท่ากับจำนวนเลขที่คุณครูหยิบมาให้
สามตัวลูกหยิบสามตัวเร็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 วสามตัวโอ้โหเจ็ดเก่งมากตบมือให้เจ็ดหน่
ในฐานที่สามก็คือรู้ลิ้มชิมรส เด็กๆก็จะได้รู้หลักเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ คือการชิม การของน้ำที่มีรสชาติหวานกับน้ำรสชาติเค็ม
ให้น้องปูนชิมก่อนนะ หวานหรือว่าเค็ม เค็มอ่ะชูป้ายสีอะไร เขียว สีเขียวไหนป้ายสีเขียว เอ เจ
ในฐานที่สี่ก็จะเป็นทายซิฉันอยู่ไหน ก็จะเป็นในด้านของกล้ามเนื้อ คือเด็กๆเข้าไปแล้วฝึกการสังเกต การหาม้าน้ำในบ่อบอล
โอ้พี่มุงมิงได้เยอะกว่าเพื่อนเลยนะคะเนี่ยโอ้โห สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดค่ะ โอ้ตั้งแปดตัวเลยเก่งจังเลยค่ะตบมือพี่มุงมิงหน่อยค่ะลูกแล้ว
แล้วก็ในฐานที่ห้าจะเป็นการจับปลาลงห่วง คือการพละศึกษาเหมือนกัน แล้วก็การคิดแก้ไขปัญหา อย่างเช่น ถ้าเขาชูดบาสไปแล้วในลูกแรกเนี่ย บาสนั้นไม่สามารถลงห่วง เขาก็ต้องคิดว่าเมื่อกี้อาจจะชุดหนักไป ชุดเบาไป คือการคิดวิเคราะห์ แล้วก็แก้ไขปัญหาในตนของเด็กเองได้ดีนะคะ
หนึ่งสองสาม
ฐานที่หกคือการช้อนปลา เด็กก็จะฝึกการสังเกตว่าอันไหนคือปลา คือในบ่อนั้นเราจะมีสัตว์หลากหลายชนิด คือให้เด็กรู้จักคิด
สี่ ห้า หก มีกี่ตัวครับ หกตัว อ่าหกตัวเก่งไหมครับ เก่งครับ อ่า
ก็ฝึกการนับคำนวณได้ หรือว่าจะฝึกพูดในหลักของภาษาไทยก็ได้ แล้วก็ในฐานที่เจ็ดคือการโยนห่วงจับปลา ก็จะเป็นทางด้านของพละศึกษา แล้วก็สังคม คือการช่วยกันในกลุ่มนะคะ
การจัดกิจกรรมเป็นฐานอย่างที่บ้านชวนชื่นทำเนี่ยข้อดี สำหรับเด็กออทิสติก ก็คือเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่มีความหลากหลาย การจะสอนหนึ่งเรื่องเนี่ยมีกิจกรรมที่หลากหลาย เช่นว่าอาจจะมีทั้งกระบวนการเคลื่อนไหว ที่ทำให้เด็ก โยนลูกบาสเกตบอลและรู้จำนวนว่า หนึ่งถึงห้า หรือการ จับคู่ตัวเลขกับ ตัวการ์ตูนหรืออะไรก็ตาม อันนี้ก็คือการเรียนรู้ทักษะต่างๆผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย แล้วก็คุณครูก็อาจจะใช้วิธีการลุ้นเชียร์ แล้วก็เน้นให้เด็กรู้สึกสนุกกับการทำกิจกรรมต่างๆ
นอกจากนี้แล้วที่บ้านเรียนแห่งนี้ คุณครูยังใช้แนวคิดการพัฒนาเด็กที่เรียกว่า ถักทอทอดแห ซึ่งมีความหมายถึงการให้เด็กๆเรียนรู้ตามศักยภาพของตัวเอง มาเป็นหลักในการเรียนรู้ทักษะวิชาการในช่วงบ่ายอีกด้วย
การถักทอทอดแห ก็เหมือนกับว่าการเก็บเกี่ยวความรู้ ถ้าคุณมีศักยภาพน้อยนิด คุณก็สามารถใช้กระชอนหรือว่าสิ่งของเล็กๆ ตักตวงความรู้ คือเก็บเกี่ยวสะสมไปเรื่อยๆ แต่เมื่อใดที่คุณมีศักยภาพสูงสุด คุณก็สามารถใช้แห เพื่อเหวี่ยงออกไปแล้วก็เก็บเกี่ยวความรู้ที่ได้ไปใช้กับเหมาะสมกับตนเองนะคะ ทางบ้านเรียนเนี่ยจะมีลักษณะของเด็กที่มีศักยภาพแตกต่างกันมากมาย ก็จะมีตั้งแต่ สี่ ขวบถึง สี่สิบ พัฒนาการศักยภาพของเด็กแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันนะคะ เราก็จะแบ่งเด็กเป็นทั้งหมด สิบ ระดับ ระดับที่ หนึ่ง ถึงระดับที่ ห้า เนี่ยก็จะเป็นการเรียนโดยพัฒนาการตามศักยภาพของเด็กน้อยๆ อย่างเช่นเขาอาจจะชอบในอยู่ที่แม่ที่น้ำ คือเด็กบางคนเนี่ยเขาหลุมความจำเขาจะเปิดเฉพาะในน้ำ เราก็จะดึงเข้าไปให้เขาเล่นเกี่ยวในน้ำ
เดี๋ยวคุณหนุ่ยจะให้เด็กๆหยิบม้าน้ำมา เอาสี สีอะไรวิกซัน สี สี
สี
แดงกี่ตัวคะ
แดง สอง
สองตัวอ่าเดี๋ยวคุณหนุ่ยจะโยนลงไปเลยนะเด็กๆเตรียมตัวเอา เร็ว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 เอาเร็ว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 เอาหาเร็วเร็วเร็ววิกซันล่ะเจอยังได้มากี่ตัว
อ่ะหนึ่งตัว
หนึ่งตัวก็ต้องเหลือกี่ตัวคะ
ต้องเลยตัว
ก็ต้องเหลือกี่ตัวคะ
เป็นสัตว์
เหลืออีกหนึ่งตัวก็
หนึ่งตัว
ไปเอามา สีแดงสีแดงถูกไหมถูกไหมถูกไหม
ถูกถูกถูกครับ
ถูกไหมโอเคโอ้โหเด็กชูเยี่ยมม
โอ้
ครับ
ากโอ้โหชูหน่อยยกขึ้นยกขึ้นชูขึ้นโอเค เก่งมากจำนวนสองตัว
ระดับพัฒนาการที่ หกถึงแปด ก็จะเป็นเด็กที่สามารถคิดวิเคราะห์ สามารถอ่านเขียนเรียนได้ เราก็อาจจะมีกิจกรรมเล่น คือคุณครูอาจจะติดโจทย์เลขให้ แล้วก็ให้เด็กๆช่วยกันคิด ช่วยกันออกมาเขียน โดยเด็กๆสามารถได้มีส่วนร่วมในการทำทุกคน
ดูบนกระดานด้วยนะคำนี้นะใครมีตัวนี้คนแรกเอามาติดก่อนเลยใครมีไหนใครมีมอม้าชูขึ้นมาอ่าน้องมีนตบมือให้น้องมีนหน่อยอ่าน้องมีนลุกมาเลย น้องมีนมาเร็วเร็วน้องมีนมาเร็วตัวอะไรบอกเพื่อนด้วย อ่าตบมือให้น้องมีนหน่อย ต่อไปมอม้ามาและตัวหนึ่งต่อไปตัวต่อไปใครรู้บ้างตัวอะไร สระอาใครมีอาอันเบิร์ลุกมาเลย อ่า อาชี้หน้าก่อนอาชี้หน้าก่อนอ่ะ อ่าสระอา ต่อไปไม้อะไรคะ ไม้โทใครมีลุกมาเลยแล้วใครมีไม้โทลุกมาเร็ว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 โอ้โหน้องฟ้ามาก่อนเลยน้องฟ้าติดเลยมา ทางไหนทางไหนทางไหนตั้งขึ้นตั้งขึ้นตั้งขึ้นอ่านั่นมีนอนหนูแล้ว โอ้โหนอนหนูมาแล้วใครมีสระอาวิ่งเลยเร็ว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 ใครมีอ่า อ่าบุ๊กอ่าบุ๊กใส่โอ้โห โอ้โห มา ติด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 โอ้โห ให้ตัวเองหน่อย
อีกระดับหนึ่งก็คือระดับพัฒนาการที่ เก้าถึงสิบ จะเป็นเด็กที่มีพัฒนาการสูงขึ้น ก็อาจจะเป็นการคิดคำนวณ โดยการใช้แผนภูมิภาพ หรือว่าการคิดวิเคราะห์ว่าสิ่งอันไหนคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ยังไม่เกิดขึ้น
แผนภูมิรูปภาพแสดงจำนวนม้าน้ำที่ขายได้ของแต่ละวัน แล้วเขาบอกว่ากำหนดให้ ม้าน้ำภาพม้าน้ำอยู่หนึ่งภาพแทนจำนวนม้าน้ำสิบตัวดังนั้นวันจันทร์ขายได้กี่ตัวเนาะอ่ะท่องแม่สุดคูณแม่สิบพร้อมกันก่อนหนึ่งสองสาม
สิบหนึ่งสิบ
สิบ
สิบสองยี่สิบ
สิบ
สามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบ
สิบเป็นหนึ่ง
ร้อยสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ
ค่ะดังนั้นวันจันทร์ ขายมะนาวได้กี่ตัวไหนใครตอบได้ยกมือ
สามสิบตัวสามสิบตัว
เก่งมากตบมือหน่อย
บทบาทของคุณครูที่บ้านเรียนชวนชื่นนะคะ ก็คือคุณครูจะมีส่วนร่วมกับเด็กในทุกกรณี อย่างเช่นในสัปดาห์นี้จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับม้าน้ำหรือโลกใต้ท้องทะเล คุณครูก็จะเป็นทั้งปลาหมึก เป็นทั้งปลา เป็นทั้งสาหร่าย เพื่อให้เด็กๆเกิดความสนุกและไว้วางใจเรา ว่าเราเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งกับเขานะ เมื่อเขามีปัญหาอะไรเขาก็จะสามารถมาปรึกษาเราได้ทุกเมื่อ เขาจะไม่คิดว่าเราเป็นคุณครู แต่คิดแล้วว่าเราอาจจะเป็นเพื่อน เพราะนั้นมันก็จะเป็นผลดีกับเราคือว่าเราสามารถเข้าไปในใจเขาได้ แล้วก็สามารถรู้ว่าเขาต้องการอะไร มันก็จะเป็นหลักส่วนหนึ่งในการพัฒนาการเรียนการสอน หรือว่าพัฒนาศักยภาพของเด็กแต่ละคนนะคะ เพื่อให้เขาเกิดความไว้วางใจ แล้วก็มั่นใจในตัวเรา
จะเห็นว่าคุณครูเนี่ย ยิ้มแย้มแจ่มใสเข้ามาลงมาเล่นกับเด็ก แล้วก็จัดกิจกรรมต่างๆที่มีความหลากหลาย เพื่อสอนทักษะวิชาการด้วยเทคนิควิธีการต่างๆ ให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้ ซึ่งตรงนี้จะเห็นว่าเป็นเป็นวิธีการที่น่าสนใจ แต่คุณครูอาจจะยังไม่รู้เทคนิควิธีการที่จะต่อยอดขึ้นไปว่า เอ๊ะ ขณะที่เด็กสนใจเราแล้วนะ เด็กเข้ามาคุยกับเราละทำยังไงเราจะดึงให้เด็กสื่อสาร โต้ตอบได้หลากหลายมากขึ้น หรือจะทำยังไงให้เด็กแสดงสีหน้าแววตา ได้เหมือนกับเด็กปกติทั่วๆไปมากขึ้น หรือทำยังไงเราจะเน้นกระบวนการคิดให้มากขึ้น ซึ่งตรงนี้จริงๆ ฟังดูเหมือนยากทำดูฟังดูเหมือนกับจะต้องใช้เวลานาน แต่จริงๆสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า เราต้องการพื้นฐานชีวิตก่อนนะคะ พื้นฐานชีวิตคืออยากอยู่กับคน สนใจที่จะอยู่กับคน แล้วก็สื่อสารได้ตรงสถานการณ์ คิดแก้ปัญหาได้ รู้จักอารมณ์ของตัวเองแสดงอารมณ์ต่างๆได้ถูกต้อง สิ่งที่คุณครูทำได้ถ้าเกิดเป็นเด็กเรียนร่วมเนี่ย อย่างแรกอยากจะ ให้คุณครูเข้าใจแล้วก็ยอมรับเด็กก่อนว่า เหตุผลที่เขาแสดงออกอะไรพฤติกรรมอะไรต่างๆที่แตกต่างเนี่ย มันเกิดจากระบบประสาทของเขาเองที่ทำให้เขาต้องแสดงพฤติกรรมเหล่านั้น ถ้าเกิดเราเข้าใจแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะเข้าหาเด็กด้วยความรู้สึกเห็นอกเห็นใจมากขึ้น เราจะไม่ไปดุว่าเด็ก เราจะไม่รู้สึกว่าเด็กคนนี้เนี่ยเป็นตัวปัญหาในห้อง เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องเริ่มต้นจากความรู้สึกก่อนว่าเห็นอกเห็นใจแล้วก็เข้าใจเขา ทีนี้คุณครูอาจจะยากนิดนึงในการที่มีเด็กจำนวนเยอะๆในห้อง ถ้าง่ายที่สุดเนี่ย พอมีเวลาที่คุณครูพอทำได้อะค่ะอยากจะเริ่มต้นด้วยการสร้างสัมพันธภาพก่อนง่ายๆก็คือลองเข้าไปสบายๆเล่นกับเขา ไม่ต้องไปเน้นพูดคุยอะไรมาก สนุกสนุกเอาแบบสบายๆไว้ก่อนเขาทำอะไรก็เข้าไปเล่นกับเขาเข้าไป ชวนให้เขาสนุกกับเราด้วยการแกล้งๆเล่นๆอาจจะยั่วๆอาจจะเข้าไปเอ้ยทำอะไรเนี่ยจักจีเล่นๆชวนให้เขาสนุกกับเราหรือเขาอาจจะนั่งขีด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 อะไรตัวหนังสือซ้ำๆอยู่เราอาจจะเข้าไปขีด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 เล่น จริงๆแล้วมันดูเหมือนไร้สาระ แต่จริงๆแล้วตรงนี้ค่ะมันคือการสร้างสัมพันธภาพให้เด็กรู้สึก เฮ้ยคุณครูเป็นพวกเดียวกับเรานี่ อยากจะ เข้ามาหาคุณครูมากขึ้นเด็กอยากจะสื่อสารกับคุณครูมากขึ้นจากนั้นเมื่อเขาไว้ใจคุณครูแล้วเนี่ยต่อไปมันจะเอ่อเวลาเราจะสอนอะไรจะแนะนำอะไรมันจะง่ายขึ้น
ความรู้สึกของครูเบนที่มีต่อเด็กพิเศษนะคะที่ได้สอนเขามามันก็เหมือนกับเป็นการท้าทายส่วนหนึ่งเพราะว่าเด็กปกติเนี่ยโดยทั่วไปแล้วจะเหมือนว่าสอนยากกว่าแต่ถ้าเมื่อใดที่เรามาสอนเด็กพิเศษเนี่ยคือจะยากกว่าเด็กปกติร้อยเท่าคือเด็กปกติเนี่ยเขาจะสามารถรับรู้ได้เด็กพิเศษเนี่ยเขาจะไม่สามารถรับรู้ได้เราจะต้องคอยกระตุ้นคอยชักจูงเขาคอยพัฒนาเขาทีละเล็กทีละเล็กเพื่อให้เขาได้สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอันนั้นไปเพราะว่าเมื่อใดที่เขาพัฒนาได้ดีแล้วมันก็เหมือนกับว่าเป็นความภูมิใจในตัวเราที่เราสามารถเติมเต็มในส่วนที่ขาดของเขาให้เขาพัฒนาได้ดีขึ้นจนมีศักยภาพอันสูงสุดนะคะนั่นคือความภูมิใจที่เรามีอยู่ในกลุ่มเล็กๆของเราเราอาจจะเป็นครูในส่วนเล็กๆในสังคมเล็กๆแต่มันก็คือความภูมิใจของเราที่สามารถเติมเต็มคนคนหนึ่งให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในสังคมอย่างมีความสุขทั่วไปเหมือนคนสังคมโลกทั่วไปที่เด็กๆจะต้องไปเผชิญในโลกภายนอกค่ะ